สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวจะมารีวิวสั้นๆนะครับสำหรับปืนตัวนี้เพราะว่าเห็นคลิป ที่เป็นของไทยยังค่อนข้างน้อยแต่ว่า detail หลายๆอย่างอาจารย์และพี่ๆหลายๆท่าน ได้รีวิวไว้แล้วล่ะอันนี้ผมก็จะมาแค่รีวิวเพิ่มเติมในบางเรื่องที่บางท่านอาจจะยังสงสัยอยู่เป็นปืนไซส์ พกพาพกซ่อนนะฮะก็คือ Taurus G2C G2C นะครับตัวกล่องที่ได้มาก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ โอเคเดี๋ยวลองมาดูข้างใน อันนี้เป็นด้านในนะครับก็จะมีที่แถมมาก็จะคู่มืออยู่ในนี้ ตัวแฟกนิรภัยตัวแส้ล้างปืนนะครับ ตัวช่วยโหลดกระสุนนะครับ ตัวนี้ ตัวล็อตนี้ล็อตใหม่ณปัจจุบันพฤษภาคม 2565 แมกกาซีนที่แถมมา จะมีแค่2ตัวนะครับจะไม่ได้เป็น3ตัวเหมือนล็อตแรกๆนะฮะ ก็โอเคก็ถือว่า <laughs> ก็ยังดี นะฮะ ตัวปืน โอเค กระบอกนี้เป็น สีเขียว OD Green นะฮะก็อยากได้สีนี้ มันจะมีสีดำล้วนนะครับสีนี้สีเขียว สีเทาดำนะครับ ตรงสไลด์เป็นสีดำตรงโครงเฟรมจะเป็นสีเทา ไม่แน่ใจมีสีทรายหรือเปล่าต้องลองสอบถามทางร้านนะฮะ ตัวขนาดไซส์ปืนก็จะเป็นไซส์พกพาพกซ่อนพอๆกับGlock 43 พอๆกับ CZ P365 พอๆกับ เอ้ยไม่ใช่ SIG P365 นะฮะพอๆกับ CZ P10S นะครับพอๆกับSpringfield Hellcat ประมาณนี้ เป็นไซส์พกพาพกซ่อนนะครับผม จุดที่หลายคนสงสัยกันก็คือระหว่างเจ้าตัวเนี้ย G2C G2C เนี่ยแตกต่างกับ G3C ตรงไหนนะครับก็หลักๆผมเอาหลักๆเลยแล้วกันเนาะ ก็จะมีอยู่ 3-4 จุด ส่วนนอกนั้นเหมือนกันระบบปฏิบัติการเหมือนกันทุกอย่างเหมือนกัน มี การลื่นที่ด้ามด้านข้างด้านหน้า นะฮะด้านหลังเหมือนกัน ด้านซ้ายไม่มีปุ่มปฏิบัติการใดๆนอกจากปุ่มปลดแมกกาซีนปุ่มปลดสไลด์นะครับ โครงเป็นเหล็กเหมือนกันข้างล่างโพลิเมอร์เหมือนกัน คันค้างสไลด์ ปุ่มปลดแม็ก คันนิรภัยคัน safe นะครับ โอเคส่วนจุดที่แตกต่างนะฮะระหว่าง G2C กับ G3C G2C กับ G3C แล้วกันอ่ะก็จะมีอยู่ 3-4 จุดก็ประมาณ จุดแรกก็คือเรื่องศูนย์นะฮะศูนย์หน้าศูนย์หลัง เจ้าตัวนี้ G2C เนี่ย G2C เนี่ย จะเป็นศูนย์แบบ 3 dot นะครับ ในขณะที่ G3C เนี่ยศูนย์หลังจะไม่มีตัว dot มาให้นะฮะ ส่วนตัวนี้ G2C ศูนย์หลังจะเป็นแบบปรับได้นะครับ เป็นแบบปรับได้แบบนี้มีตัวสามารถไขปรับได้นี่คือ จุดแตกต่างจุดแรกคือเรื่องศูนย์หลังแล้วก็ตัว dot นะฮะ จุดที่ 2 ก็จะเป็นเรื่องของตัวนี้ indicator ตรงนี้ นะฮะ G3C G3C จะไม่มีตัวนี้ แต่ G2C เนี่ยจะมีตัวนี้ indicator บอกสถานะ กระสุนในรังเพลิงก่อนนี้ขึ้นลำ อันนี้คือจุดที่ 2 จุดที่ 3 ก็คือ ด้านหน้าสไลด์ ตรงนี้ปลายกระบอกปืน ถ้าเป็นเจ้า G3C จะมีลายกันลื่นแบบนี้อยู่ที่ด้านหน้า ในขณะที่ตัวนี้ไม่มี แต่ตัวนี้จะมีการปาด ลำไอตัว ปลายกระบอกมาให้ช่วยในเรื่องของการใช้งาน เช่นการชักเข้าชักออก การพกพาอะไรประมาณนี้ อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ เลือกเอาตามที่ชอบ จุดที่ 4 เป็นจุดเล็กๆ ก็คือตรงนี้ ตัวลิ้นนิรภัยที่ไกปืนนะครับ เจ้า G3C เนี่ยจะมีการ เหมือน modify มานิดหน่อยให้ เป็นเหมือนตัว modify คล้ายๆของก๊อกจะเป็นตัวแบนๆบางๆมาหน่อย ส่วนตัวนี้ จะไม่ได้แบนบางขนาดนั้น แต่ในการใช้งานจริงก็เหมือนกันครับ ไม่ได้แตกต่าง นอกนั้นก็เหมือนกันมีตัวรางตัวนี้เอาไว้ติดอุปกรณ์ต่างๆ เช่นไฟฉายอะไรก็ว่าไป สามารถใช้ได้หลากหลายยี่ห้อ ไม่ได้เป็นยี่ห้อที่จำเพาะเจาะจง มีร่องนะครับ ทางด้านซ้ายด้านขวาเหมือนกัน ร่องตรงนี้ทำให้กริปปืนได้กระชับขึ้นกรณียิง มือเดียวนะฮะ ส่วนตรงนี้ ยิงสองมือทำให้ วางนิ้วได้พอดีกริปปืนได้ ดีขึ้น ส่วนเจ้าคัน safe ตรงนี้โดยส่วนตัวผมชอบนะ เวลา grip สองมือเนี่ย บางครั้ง เราเอานิ้วขึ้นมาวางพักไว้บนนี้ก็ได้ และแถมช่วยให้จับปืนได้กระชับขึ้น ลด recoil ได้ระดับหนึ่ง เพราะว่า ช่วยกดปืนได้ แต่ก็อย่าไปกำจนแน่นจนเกร็ง เนาะ ส่วนเจ้าตัวเนี้ยช่วยได้เยอะเลย เรื่องคันสไลด์เนี่ย ผมว่ามีดีกว่าไม่มีนะ มีดีกว่า เพราะว่าบางครั้งถ้าขึ้นลำไว้เนี่ย เราเจ้าของอะเรารู้เราคงไม่เอานิ้วเข้าโก่งไกแน่นอนแต่บางครั้ง เราวางไว้คนที่เขาไม่รู้หรือว่าเด็ก มาเล่นเอานิ้วเข้าโก่งไกแล้วเหนี่ยวไกเนี่ยก็อันตรายแต่ถ้ามีไว้เนี่ย เข้าไว้ เหนี่ยวไกไม่ได้ ขึ้นลำไม่ได้ ประมาณนี้ ส่วนกริปปืน โอเคเลยนะครับตัวแมกกาซีนตัวนี้ นิ้วก้อย รองรับนิ้วก้อยได้พอดี และ มีการเว้าด้ามตรงนี้ขึ้นไปทำให้เวลาในการปลดสไลด์บางครั้งที่สไลด์เกิดติดขัด แงะไม่ออกแต่พอมีตัวนี้ขึ้นมาเราสามารถใช้มือหยิบ ช่วยในการปลดสไลด์ออกมาได้ นะครับผม นะฮะ โอเค เดี๋ยวลองไปดูตรงอื่นอ๋อลิ้นของแมกกาซีนเป็นสีเหลืองนะครับทำให้เห็นชัดเวลาลูกหมด จากรังเพลิงนะฮะ ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวลองมาดูตรงอื่น ถอดง่ายครับ ใครเคยใช้ก๊อกมาถอดเหมือนกัน ถอดเหมือนกันเลย ถอดง่ายบำรุงดูแลรักษาง่ายนี่นะฮะ ตัวสปริง guide rod เป็นแบบ 2 ชั้น นะครับเป็นแบบ 2 ชั้น ตัวลำกล้องนะครับ ลำกล้องเป็นเหล็กค่อนข้างหนาตัวแรม ดูแล้วโอเคลื่นพอสมควรถ้าไปขัดเพิ่มอีกนิดนี่ก็ดีขึ้นจะเป็นปืนแต่งได้มากขึ้นค่อนข้างหนานะฮะ โอเค ขนาด รู้สึกจะ 3.2 นิ้วนะครับผมตัวลำกล้อง อ๋อโทษ ใครเคยใช้ก๊อกเนี่ยมาใช้ตัวเนี้ย ดูแลรักษาง่ายสบายเลยครับไม่ต้องเรียนรู้อะไรก็ตามภาษาของปืนเข็มพุ่งนะฮะอ๋อมีสมอล็อกเข็มให้ ก็ช่วยในด้านความปลอดภัย ที่มากขึ้นคือเรื่องความปลอดภัยของปืนประเภทนี้ณปัจจุบันก็ยอมรับ กันในวงกว้างนะครับว่ามันปลอดภัย ทุกอย่าง ถ้ามันจะไม่ปลอดภัยเนี่ยทุกสิ่งอย่างอยู่ที่ตัวคนใช้ อ๋ออีกอย่างหนึ่งนอกจากตัวสไลด์ แข็งแรงมากนะครับหนาเป๊กเลย ตัวที่เกินคาดไปอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ตัวเฟรมโพลิเมอร์ตรงนี้ หนานะครับหนามากบีบไม่เข้า บีบไม่เข้า แข็งแรงเลยครับ แข็งแรงมาก โอเคประกอบกลับเข้าไป นะฮะ โอเค เหมือนกล็อกนะครับ บำรุงดูแลรักษาง่าย โอเค อ่ะ คราวนี้มาสรุปกันสั้นๆ ถามว่าปืนตัวนี้เหมาะกับใครนะครับ โดยส่วนตัวผมเนี่ย ผมมองว่าเหมาะกับคนที่ต้องการปืนไซส์พกพาพกซ่อนนะฮะ แน่นอน ทุกคนก็ต้องแบ่งไม่มีปืนกระบอกไหนดีที่สุด ถ้าต้องการยิงเป้าปั้น X ก็คงต้องไป full size นะฮะ ครอบจักรวาลก็ต้องไปไซส์ compact ต้องการพกพาพกซ่อนก็ต้องเป็นไซส์นี้นะครับ ทุกอย่างมีดีมีด้อยแตกต่างกัน คนที่เหมาะกับปืนตัวเนี้ย คือคนที่ต้องการปืนที่ระบบปฏิบัติการไว้ใจได้แข็งแรงทนทาน เทียบเท่า ยี่ห้อที่ดังๆในบ้านเรา นะฮะ เทียบเท่ากันเลย เพียงแต่ข้อด้อยของ Taurus ในเมืองไทยก็คือ เรื่อง ชื่อชั้น เพราะว่าเมื่ออดีต 20-30 ปีก่อน บริษัท ยังไม่ได้พัฒนาเหมือนตอนนี้ปืนยังคุณภาพไม่ดี นะฮะ แต่ตอนเนี้ย 10 ปีให้หลังมาเนี่ยมันดีเทียบเท่ากันหมดแล้ว แต่ราคาตัวเนี้ยประหยัดกว่า ผมยกตัวอย่าง Glock ละกัน Glock 43 Glock 19 เนี่ย อ่ะ 19 ตัดไปคนละขนาดกัน Glock 43 Glock 43 อยู่ประมาณ 85,000 บาท บวกลบนะฮะ แล้วแต่ร้าน ในขณะที่ตัวนี้ราคาสวัสดิการอยู่ที่ไม่ทะลุ 30,000 28,000 29,000 ราคาหน้าร้านประชาชนอยู่ที่ไม่ทะลุ 60,000 อยู่ประมาณ 58,000 ราคาปัจจุบันนะฮะ พฤษภาคม 2565 คุ้มมาก ส่วนต่าง 30,000 เนี่ย เอาไปทำอะไรได้เยอะ ส่วนต่าง 30,000 แต่ก็ต้อง ยอมรับกับข้อด้อยของมันคือ 1 เรื่องชื่อเสียงที่มันไม่ได้เท่า Taurus และที่สำคัญ จุดเสียของ Taurus ในเมืองไทย ซึ่งอยากให้ทางบริษัท Taurus รับไว้พิจารณาหน่อยก็คือเรื่อง after service อะไหล่ยังมีน้อยนะฮะ โอเค ปืนเสียช่างปืนซ่อมได้แหละ แต่อะไหล่ถ้าจะเอาของแท้ต้องใช้เวลาในการสั่ง ซึ่งผมอยากให้มันดีขึ้นกว่านี้ ของแต่งไม่พูดถึง อันนั้นเป็นขั้น advance ไปละนะฮะ แต่เรื่องคุณภาพปืนเนี่ยไว้ใจได้พอๆกับยี่ห้อดังๆอ๋อแล้วก็เรื่องการถ้าคิดจะขายต่อก็ ไม่ได้ซื้อง่ายขายคล่องเหมือนยี่ห้อดังๆแน่ถ้ารับกับตรงนี้ได้ ปืนกระบอกนี้ไว้ใจได้น่าใช้นะครับ ลองพิจารณาดูในจุดที่ แจ้งไปนะฮะส่วนถ้ามีโอกาส ไว้ วันหลังถ้ามีโอกาสมีเวลาเดี๋ยวจะถ่ายคลิปตอน ยิงมาให้ดูตอนเอาไปยิงไปใช้งานจริงนะฮะแต่ก็สามารถดูได้จากคลิปพี่ๆคลิปของอาจารย์หลายๆท่านรวมทั้งคลิปต่างประเทศนะครับสำหรับวันนี้อ่ะโอเคแค่นี้ก่อนละกันสวัสดีครับ